ว้าว สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ บอนสีนกกระทาค่ะ ปลูกไว้ ลงดินไว้นะคะ แตกหน่อแตกกอได้สวยงามมากเลยค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่ กำลังงอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แสดงว่าเขาได้ดิน ที่อุดมสมบูรณ์ ดินที่เขาชอบนะคะ บอนสีถึงได้สวยงามขนาดนี้ค่ะ ถ้าบอนสีที่เขาอยู่กลางแดดนะคะ ที่เขาได้รับแสงแดดเต็มที่เยอะหน่อยนะคะ เขาจะมีสี ที่สวยสดนะคะ แต่ถ้าบอนสีที่เขาอยู่ในร่มมากๆ ถ้าเขาไม่เจอแดดเลย เขาก็จะมีสีที่
เพื่อนๆเห็นลำต้นของบอนสีชนิดนี้ไหมคะลำต้นของเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ
ไม่สดใส
เขาก็จะมีหัวของเขาก็จะเริ่มแตกหน่อแตกกอเง่าของเขานะคะ ต้นเล็กต้นน้อยตามใต้ต้นนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราดูบอนสีกันเสร็จแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ กับช่องมาริสา channel ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเปลี่ยนบอนสีในกระถางกันค่ะ เมื่อบอนสีของเขานะคะจะอยู่ในกระถางนานจนเกินไปนะคะ ถ้า1ปีนะคะ ในกระถางของเขาจะไม่แตกหน่อแตกกอ ก็แสดงว่าเขาเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ เราก็เริ่มเปลี่ยนกระถางให้เขาได้แล้วนะคะ เพื่อว่าบอนสีของเราจะได้มีการแตกหน่อแตกกอเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีสูตรดินพิเศษค่ะเพื่อนๆ สูตรดินนี้จะไม่เหมือนใครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสูตรดินชนิดนี้มีใส่อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาบอนสีออกจากต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเตรียมดินได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมีสูตรพิเศษในการเตรียมดินนะคะ วันนี้เราก็ใช้กากมะพร้าวค่ะ รองข้างล่างใต้กระถางก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใช้ขุยมะพร้าวหรือกากมะพร้าวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีถ่านหรือว่าถ่านใส่รองก่อนอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เพื่อจะทำการระบายน้ำค่ะ เสร็จค่ะ แล้วก็จะใช้ดินปลูกของเรานะคะ ดินปลูกวันนี้นะคะ เพื่อนๆเรามีส่วนผสมพิเศษค่ะ ก็คือใบมะขาม ใบมะขามสดของเราเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ใช้ในปริมาณที่ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ ผสมไปในดินปลูกดินร่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ
วิธีการปลูกแบบที่เราทำกันอยู่ก็คือเป็นการปลูกแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ โดยที่ใบมะขามแห้งไม่มีเราใช้ก็ใช้ใบมะขามสดใส่เข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอาออกจาก บอนสีออกจากกระถางกันค่ะ ค่อยๆนะคะเพื่อนๆจับค่อยๆออก นี่นะคะก็คือดินของเขามันเริ่มแฉะมากๆค่ะ เราก็จะเปลี่ยนลงมาใส่กระถางใหม่นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่เราใส่มะขาม สด ใบมะขามสดลงไปนะคะ ก็เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้กับดินเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำกันได้เลยค่ะ เห็นไหมคะวิธีการปลูกแล้วแต่เพื่อนจะชอบแบบไหนนะคะ ที่เรานำเสนอกับเพื่อนๆมา
คลิปนี้เราก็นำเสนอวิธีการปลูกบอนสี
แต่ละวิธีการปลูกนะคะ
อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ปลูกแล้วก็จะเห็นความสวยงามของบอนสีเช่นเดิมนะคะ ค่ะ ถ้าชอบดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ